มาหาเลาะเล่นนาแต่เช้า ฝนตกเมื่อวานนี้เทิงตกเทิงฝนเทิงลมเทิงฟ้า มันหยัง หันใจบอดบอดมันเป็นปลาคือมันหยัง คือจั่งบอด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  ฝนตกน้ำร่วงทุ่งปลาก็สิมาเลยเด้เนาะเฒ่าเนาะ น้ำร่วงทุ่ง น้ำร่วงไปใส่ปลาก็สิไปหั่นล่ะ เป้งน้ำออกไว้ถ้าหว่านข้าวอีกจักครึ่งเดือนสิหว่านได้บ่น้อ ว่าถ้าให้กล้ามเพิ่นก็ฝนดีปีนี้ กำลังกล้ามแล้วตัวนำมาอีกโอ้ยคักขนาดเลย ฝนตกดีคัก แม่หยังเฒ่ายอดยอดแต่ซั่นน่ะน้ำหันใจโอ้ เห็นไหมนี่ มันหันใจติมันอัน เออมันดูดลงบดบดบด อ้าว สู้งาน เต็มที่ สู้ได้ทั้งแดดทั้งฝน รอบบ่ายก็ลงตลาดมื้อนี้ เก็บบักแตงไว้สุกหอมกุ้มอยู่ดากรถท้ายรถโอ้ อยู่ท้ายรถอยู่ท้ายรถ พูดแล้วไปแจพูดอีก ให้แกพูด ได้การคักหน้าก็ได้ น้ำดี ระบายน้ำก่อน
นี่ดาว่าสิเนี่ยเนี่ยบ่ทันเนี่ยเด้
ข้าเวียก ข้าเวียกข้างาน เฮ้ยคิดพ้อสมัยเลี้ยงควายเด้เนาะ น้ำท่วมทุ่งตอนตะกี้ ดำนาสิแล้ว ว่ามันดำนาสิแล้วดอกดำนาแล้วพอดีมื้อสุดท้ายโอ้ย น้ำท่วมทุ่งยาสมบูรณ์ จับหางควาย ควายพาลอยไป ก็มีแต่คนเราไปน้ำน้ำคักๆใครเนี่ยแต่อาศัยควายจับหางควายสมัยนั้น ควายเพิ่นก็ลอยไปพาเฮาไป น้ำมาแห้ง โอ้ยพุ่นนกปากห่างหมู่หนึ่งเขา หากินบักหอย ได้การได้นกปากห่าง เป็นเวียกเป็นงานหากินบักหอยเชอรี่ หอยเชอรี่กินไปหมดเลย โอ้เพิ่นว่าเมื่อวานนี่น้ำไหลกว่านี้ติมันก็สิดูดลงดินเนาะ เอ้ยมันก็อยู่เทิงเนาะ นั่นเจ้าไปเป้งแกนั่นซะก่อนเจ้าสิย่างหันมาหยัง หอยเชอรี่หอยเชอรี่โอ้กกทมคือจั่งใบโลนเบิดคักแท้ ยามนั้นเพิ่นพอได้ส้นห่มยามนี้เพิ่นว่ามัน สิบ่ยังอยู่นำกัน ย่างระวังแหน่ล่ะแม่งอันมีหอยมีหยัง ตีนบ่ได้ใส่เกิบ ปลาก็สิหนทางแพแล้วคันมันเพิ่นมีอยู่นี่ ปลาหนทางแพ น้ำเต็มสา เอาต้นอันนี้มันใหญ่ปานนี้ตัวเขาเจ้าคือบ่ตัดเอาไปขายนำ พาพี่น้องชมทุ่ง เอาว่ามันสิเป่งลงทางหนองพู้นแหม โอ้ยใจมันโป่งดีคักโป่งฮอดน้ำหากอันต้นอันนี้ สุดยอดเลยฝนดีฝนดีจ้า